วีระคาร์เซอร์วิสครับ <coughs> เกียร์โฟล์ค คาราเวล T5 นะครับ คันนี้เป็นเกียร์หก speed อ่ะ มาดู ยกมาจากพนัสนิคมนะครับชลบุรี พยายามขับมาแต่ขับไม่ถึงนะ เกียร์หยุดวิ่งซะก่อน ดูดิเนี่ยไหม้อีกแล้ว ไปทำอะไรกันมาไหม้อีกแล้วเกียร์ เกียร์คันนี้ผ่านการ ผ่ามาแล้วนะนี่กาวเทา นะครับ แต่นานแค่ไหนไม่รู้นะครับ เราไม่รู้ เราผ่าเกียร์นี้ผ่านผ่านกัน ชำแหละมาแล้วนะฮะ กาวเทานะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดู ไหม้คลัตช์ไหม้นะคลัตช์ไหม้แผ่นเหล็กไหม้นะครับ พยายามจะวิ่งมาจากชลบุรีจากพนัสนิคมมาไม่ถึงนะครับ รถหยุดวิ่งซะก่อนนะเกียร์เกียร์หยุดวิ่งซะก่อน ต้องหารถยกและสไลด์กันมานะครับ ให้ดูเป็นตัวอย่างบางตอนนะ คลัตช์ไหม้อีกแล้วนะครับ ไม่รู้ไปทำอะไรกันมาครับนานหรือยังก็ไม่รู้อันนี้ไม่มีข้อมูลนะไม่ยืนยันนะครับ แต่เรามีอะไหล่ทุกชิ้นไม่ต้องกลัวนะครับ เสียหนักแค่ไหนไม่ต้องเปลี่ยนเกียร์ลูกใหม่นะอะไหล่มีทุกชิ้นเลยนะครับ โฟล์ค คาราเวล T5 นะครับ มาจากพนัสนิคมชลบุรีนะครับ คลัตช์ไหม้ มือเดียวตายแล้วเอาไงดี ชุดคลัตช์นะครับ จะคลัตช์ไหม้หรือ จะผ้าคลัตช์ไหม้หรือหม้อคลัตช์ไหม้นะหรือเฟืองไหม้เฟืองแตกไม่ต้องกลัวอะไรมีทุกชิ้นนะครับ อันนี้เป็นลูกสูบลูกสูบเบรกนะ บางที pressure อาจจะรั่วภายในนะครับ O-ring ลูกสูบเบรกรั่ว นะ pressure รั่ว ทำให้เกิดแรงบีบคลัตช์ไม่พอ คลัตช์ลื่นคลัตช์ไถลคลัตช์ไหม้เป็นปลายเหตุนะครับ ลูกปืนก็จะไหม้ออกนะ อะไรมีทุกชิ้นไม่ต้องกลัวอะไรมีทุกชิ้น นะครับ เดี๋ยวจัดการดูแลให้ครับ โทรศัพท์อย่าเพิ่งเข้ามาเด้อมาแล้วเนี่ยโทรศัพท์ รับไม่ได้นะครับโทรศัพท์คลิปตัดทันที <laughs> วีระคาร์เซอร์วิสครับ โฟล์ค คาราเวล T5 นะเกียร์หก speed ขับมาจาก พยายามจะขับมาจากพนัสนิคมนะพนัส มาไม่ถึงนะครับเกียร์หยุดวิ่งซะก่อนนะ จะจัดการให้ครับวีระคาร์เซอร์วิส โทรศัพท์ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สี่ สอง ห้า สองครับ คันนี้นะของคันนี้ T5 นะเกียร์หก speed นะโชคดีไป คันนี้เป็นเกียร์เจ็ด speed นะราคามหาโหดขึ้นชื่ออยู่แล้วนะเป็นที่รู้กันนะครับราคาซ่อมเกียร์ เจ็ด speed กับหก speed นะราคาต่างกันโขอยู่นะครับ อ่ะวีระคาร์เซอร์วิสครับ